มาเนี่ยก็สิเป็น2,900
อืม
ตอนนี้ที่รวบรวมมาแล้วเนี่ยก็สิประมาณ2ป๋อง3ป๋อง
อืม
ก็เลยต้องรอก่อนค่ะพระครู
อืมอืมรอมันครบก่อนบ่
รอยมันครบก่อนท่ายาวเธอเดียวเลย
สิท่าหรือสิพ่น
นะ
เดี๋ยวจะสร้าง
แล้วแต่สร้างค่ะขนาด
พ่นแล้วมันจะง่ายเนาะ
ค่ะ
กินกล่อมเลยแล้วสร้าง
สร้าง <laughs> ถ้าพ่นมันสิประหยัดไปอีกกันบ่
ดีๆ ใช่พ่นในหนึ่งมันจะประหยัดสีด้วยสองความทนทาน ก็จะน้อยกว่า
ค่ะ
มันก็เต็มที่ก็ประมาณ4 5 6 ปีถ้ากลางแจ้งนะถ้าอยู่ในศาลาก็โอเค
อืม ค่ะ ค่ะ
เออ
แต่ตอนนี้เฮาสิเฮ็ดศาลาขวมเพิ่นก็สิได้โดนเนาะคันเฮา
ได้โดนอยู่แล้วกับศาลา
แต่ก็ขอท่าซ่าเนาะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ องค์พระนี่นะมันต้องแต่งให้แล้วก่อน
ค่ะเพราะมันยังต้องแต่งอีกหลายเลยนะคะ
แม่นบ่ล่ะ เพราะว่า มันบ่ทันได้สอบนี่
ยังเลยค่ะยัง
เพิ่งจะแกะพิมพ์ออกนี่
ค่ะค่ะยังเดิมๆเลยค่ะยังบ่ได้ตกได้แต่งหยังเลย
แม่นบ่ล่ะ เออ เพื่อเขาจะเอาสีโป้มาโป้
ค่ะ
สีโป้ลงเคมีโป้โป้แล้วก็ขัด
ค่ะ
ให้มันได้เบิดทุกอย่างแล้วมันจึง
พุ่น ค่ะ
ดำเนินการลงสีได้
ค่ะ
อันนี้เทฮอด4 เดือนแล้วบ่
แต่พฤศจิกาเกี่ยวข้าว19
โอเคโอเคได้อยู่
ค่ะเพิ่นก็เลยว่ารอก่อนสร้างทางเมืองเหนือเพิ่นก็เลยว่าต้องรอก่อนให้มันแบบคันท่าแล้วก็บ่ให้มันผุมันพองขึ้นมาจังซี่นะคะให้ปูนเพิ่นแน่นตาย
เข้าใจ 4 เดือน4 เดือนประมาณ4 เดือนขึ้นไป
ค่ะอ๋อ
เพื่ออะไรเพื่อบ่ให้น้ำปูนที่อยู่ในองค์พระน่ะมันซึมออกมาแล้วสีของเราที่ทาแล้วมันจะร่วน มันจะร่วงตะกอน
ค่ะ
อันนี้พ่อหูจักอยู่
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ก็ สร้างพระอยู่วัดคือกันแต่ว่าของมันบ่
ค่ะ
ได้ให้สร้าง
อืม
บ่ได้ให้สร้างเฮ็ด
เฮ็ดเอาเองหมดเลยแม่นบ่ค่ะพระครู
เอง ที่เจ้าเฮ็ดเอง
อืม
เฮ็ดเองก็ที่บ้านคือจังสมมุติว่า ที่โยมลงมาครับเฒ่าแม่เพิ่นลงมา
ค่ะ
สินะ ไทบ้านก็เอิ้นลงมาพวกพ่อบ้านแม่เอิ้นลงมา5-60 คนสิช่วยกันนะ
ค่ะ
พิมพ์เขาแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดตามแบบเฮาบอกตามแบบพระครูว่านะ
ค่ะ ค่ะ
<coughs> เพราะว่าฐานนี่มันบ่แม่นฐานบัวซ้ำนี่แม่นบ่
ค่ะ บ่
เป็นฐานกลมธรรมดา
เป็นบัวอยู่แต่ว่าบ่มีกีบค่ะหน่อย
เออฐานบ่มีขีดซ้ำ
ค่ะบ่มีกีบซ้ำ
ที่จริงอ่ะ ก็อันนี้เขาเทตันบ่คือโป่ง
ตัน
ฐานน่ะ
ฐานนี่
ฐานเป็น
ฐานนี่เฮาเอานั่นไปลงน้ำเด้เอาท่อ
โอ้ใช้ท่อ
ใช้ท่อ
เข้าใจ
ใช้ท่อเสริมค่ะ
คือมันต้องวางท่อก่อน
ค่ะวางท่อก่อน
วางท่อก่อนแล้วก็เอาแบบมาใส่
ค่ะแม่นแม่นแม่นค่ะพ่อครู
เห็นบ่ เอาแบบมาใส่เอาแบบมาใส่แล้วก็เทอาจจะเทรอบนอกหรือเทในท่อก็ได้
ค่ะ
บ่ซั่นก็เอาดินเข้าแม่นบ่เอาดินเข้าอยู่บ่
บ่ค่ะมีแต่ปูน
ถ้าบ่ได้เอาดินเข้าไปว่าเอาท่อมาวางแล้วก็เอาแผ่นอันนั้นมาอันนั้นเลย
ค่ะแล้วก็เทเลย
เอาแผ่นลวดนะ
ค่ะ
คือ เอาแผ่นไม้อัด เอาแผ่นไม้อัดมาวางแล้วก็ มัดลวดเลยใช่ไหม
บ่เห็นเพิ่นเทเลยเด้ล่ะ
บอก
ค่ะ
ต้องใส่ตะไคร้อยู่แล้วบ่ใส่บ่ได้
อืม
แต่บ่ใส่มันบ่ได้แล้วต้องใส่
อืม
ที่จริงมันบ่ ที่จริงแพงเด้อพระองค์
อืม
มันทำการเฮ็ดมันบ่ฮอดแสน
บ่ค่ะ มันย้อนมันสุกละหกเลยอันพระครูสุก
เขาเฮ็ดบ่เป็นเนาะว่าที่บ่เป็น
ค่ะแม่นแม่นเขาเจ้าว่าเฮ็ดเฮาก็สนับสนุนซื่อๆจังซี่นะ
เออเข้าใจ
ที่จริงตัวตั้งตัวตีบ่แม่นขน้อยจังซี่นะ
เพราะว่า ที่จริงนี่ อันนี้มันคำนวณได้เลยดิ
ค่ะ
อย่างองค์พระขนาดนี้มันประมาณ2 เมตรนี่
ค่ะ
บ่ฮอด2 เมตร 50ดอก2 เมตรยังจริงบ่เกิน2 เมตร 20หน้าตักซำนี้น่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ปูน4 ศอก
ค่ะ
แค่นี้ปูนน่ะมันแค่4
อืม
ศอกองค์พระน่ะ
ค่ะ
ฐานนี่ก็ประมาณ2 ถึง 3 ศอก2 ศอกถ้ามันเทตันก็ประมาณ3
ค่ะ
ศอก4 ศอก
ค่ะ มื้อนั้นพ่อเลยสั่งมา4คิวบ่พอได้สั่งมาอีก2คิวแต่เทองค์พระ ขององค์พระนี่คือตันหมดเลยไม่
องค์พระนี่ตันเข้าใจอยู่ไม่แต่พูดถึงว่าถ้าเราผสมเองน่ะมันจะใช้ปูน้แค่4
ค่ะ โอ
ศอกเอง
ค่ะอืม
ปูน4 ศอกใต้ 2 คิว
อืม แล้วคันได้เลขตัวน้อยโตเขาเจ้าซื้อก็ซื้อหลายแล้วก็บ่ต้องลงทุนหลายคันได้ก็ได้หนักเลยจังซี่นะ ผู้ลางคนให้เต็มหน้ากระดาษจ้าสิเลือกเอาตัวใดเลือกไปเลือกมาเลือกตัวบ่ถูกซ้ำแน่บัดนี้พระครู
หลายตัวโพดเนาะ
เออหลายตัวเลือกพอเลือกตัวบ่ถูกบัดนี้
หลายตัวหลาย ออกมา
อืม
ก็บ่คุ้ม
ค่ะ
ต่ำคือตัวเดียวโลดเนาะ
ค่ะ
ถือก็คือได้โลด
ค่ะถือก็คือได้นี่บ่ถือก็คือแล้วไปเลยนี่หาคือจังของพระครู 52คุณพ่อว่าตัวใดมันเสียก็
บ่ถือก็คือจบข่าวโลด
ว่ามันเป็นตัวสามมันเป็น
สามน้ำกลนเนาะ นั่นจะได้สามตัวบัดนี้แล้ว
นี่เอกอีหยังเด่นนี่
อืม
ฮะ
ฮะ
เอกอีหยัง
ก็สิเอาเลขง่ายพู้นแหล้วโหลดหน่อย
โอ้
อืม ก็จะเอางวดวันที่16เมษายนพู้นแหล้วโหลดหน่อย
เพราะ ว่าห้าน้อยมันออกอยู่เลยเนาะก็ละว่า
ค่ะห้าน้อยก็
เออมันผันนำบ่ทันเนาะห้าน้อย
มันฟ้ามันออกลูก
<laughs> จะได้ซื้อโลดนะ
ค่ะ
จับทางเอา
ข้าน้อยก็สิเอานี่แล้วเอาแต่ ห้าแล้วก็สองแล้วก็สามน้ำก้นไงผู้ใดมักเล่นห้าน้อยมักเล่นเหล้าก็ซื้อล่วงหน้าไว้โหลดก็สิว่าซั่นแล้ว
เดี๋ยวจะมากคนเนาะ
ค่ะแล้วแต่มักก็ซั่นคันผู้ใดสิโยนใส่รางวัลที่หนึ่งก็โยนว่าซั่นตัวเนาะพระครูเนาะ
เดี๋ยวจะมากแล้วเนาะ
ค่ะ
นั่นก็ เดี๋ยวมัน
มื้อนี้เว้าสู่ฟังได้ค่ะหน่อยบัดนี้ไผ่ตันนี่เพิ่นพุทธคุณเพิ่นเป็นจังไดแหน่ก็ค่ะ
นี่บ่
ค่ะได้มาเนี่ย
โอ้มันก็สุดยอด พญาไม้เด้
พญาไม้อันบ่ค่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ค่ะ
ไม้ไผ่ตันพุทธคุณ พุทธคุณนี้มันก็ คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นของที่มี พุทธคุณในตัวนะ
อืม มหาอุดไปจั่งซั่นรถนำบ่ค่ะ
ก็อยู่ที่ปลุกเสก
อยู่ที่ปลุกเสกเนาะ
ใช่
อืม
คำว่าไผ่ตัน ถ้าเป็นไม้สะเท่านี่ ครูบาอาจารย์เป็นว่าถือเข้าไปในป่าในเขา พวกสัตว์ร้ายต่างๆนี่มันสิบ่มาใกล้
อืม
คือสามารถป้องกันสัตว์ร้ายได้
อืม
มันเป็นพญาไม้นะ
ค่ะเป็นพญาไม้เนาะค่ะเนาะ
อันนี้ถ้าเอาไปทำวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนี่ก็จะเป็นทางโชคลาภ
ค่ะ
แคล้วคลาดปลอดภัย
อืม
เป็น มหาอุด
มหา
กระพันไป
อยู่ยงคงกระพันเนาะค่ะเนาะ
อยู่ที่ว่าครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละองค์
ค่ะ
เพิ่นสิ ปลุกเสกคาถาใดนะ
ค่ะ
ถ้าว่าสายบู๊เพิ่นก็สิปลุกเสกพวกอุดอัดคุ้มกระพันไปแคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ อืม
นะแต่ว่าขาสายโชคลาภเพิ่นก็สิ เป่า คาถาเป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินเป็นทอง เวลาปลุกเสกอธิษฐานจิตเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
มันก็แล้วแต่ บัดนี้เวลาเขาเอาไปใส่บางคนก็เป็นแคล้วคลาดไปบางคนก็เป็นโชคเป็นลาภไป
ค่ะ
คือมันก็เป็นพุทธคุณในตัว
ค่ะ
ไม้ไผ่ตัน
ค่ะ
แต่ว่าไม้ไผ่ เขาเอิ้นนั่นก็ไม้ไผ่ตาคูบ่
ค่ะ
บ่จักเพิ่น
ค่ะ
เพราะว่าบ่ได้ศึกษา
ค่ะ
ว่าไม้ตาคูมันดีจังไดนะ
ค่ะ
ฮู้แต่ว่าไม้ไผ่ตันถ้าวันนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่อง ประโยชน์ใช้สอย คนโบราณตะกี้เขาเจ้าบ่ทันคนที่บ่ได้รู้คนที่ไม่รู้เกี่ยวกับพุทธคุณเนาะ
ค่ะ
เขาเจ้าสิหาไม้ไผ่ตันนี่เวลาเขาเจ้าไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดการตอกนั่นตอกนี่นะ
ค่ะ
มันบ่แตก
มันแข็งแรงแล้วเนาะ <laughs> มันตัน
มันแข็งแรงมันตัน นะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าในทางพุทธคุณ ในทางวิชาอาคมในทางศาสตร์ พวกสายเวทเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นว่ามันเป็นของ ที่เทวดาปกปักรักษาคุ้มครอง บอกว่าไม้มีของรักษา
ค่ะ
อยู่ในกอหนึ่งนี่อยู่กอหนึ่งมันสิมีบ่กี่ลำดิ
ค่ะ
แล้วบางครั้งบางทีก็เป็นสิบสิบกอก็ไม่มี
อืม
บ่มีสักลำก็มี
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นไผ่ตันหรือไม่ตัน
ค่ะ
แต่เฮาสิไปฟันหามันก็ต้องสิฟันเบิดกอมันติเดี๋ยวมันบ่เห็นเนาะ
ค่ะ
มันก็สิพ้อ
วันนี้พ่อครูไปเล่นจังอีท่าใดค่ะค่อยได้มาโลดบัด
มันก็มีแนวนั่นแหละเนาะ
มีแนว
คือว่าก็ได้
<laughs> ค่ะ
อันนี้ถ้าโบราณเพิ่นก็จะบอกว่า เวลากลางคืนนี่ พระจันทร์ คืนพระจันทร์ส่องสว่าง ในข้างขึ้น
ค่ะ
เพิ่นว่าถ้ากอไม้กอใดที่มันมีไผ่ตันนี่ เขาไปยืนเบิ่งนี่แสงมันฟาดลงมาแสงพระจันทร์มันสาดส่องลงมา
อืม
ลำนั่นน่ะมัน ลำไม้ไผ่ลำไม้ที่มันเป็นไม้ไผ่ตันนี่ มันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันสิตอบแสงอะนะ มันจะมีแสงออกมา
อืม ค่ะ
อยู่ในลำไม้เขาว่าไงวะ เลี้ยวเข้าไปในกอไม้สิเห็นโลด
อืม
ลำนี่มันสิเป็นมันสิหุ่งอะนะ
ค่ะให้ว่ามีแสงค่อยเป็นของแท้
ตกแปลว่าขาลำไม้ลำนั้นมันหุ่งนี่
ค่ะ
หุ่งคือหลอดไฟนี่นะ
ค่ะ
แปลว่าตัวนั้นน่ะตัน
ค่ะอืม
ส่วนมากเขาเจ้าพวกส่วนมากถามว่าคนที่รู้ ส่วนมากจะเป็นพวกนายพราน
อ๋อค่ะ
เวลาเขาเจ้าไปหาอยู่หากินยามกลางคืนเขาเจ้าเห็น
ค่ะ อืม
ครับพี่น้องก็คือสีได้เบิ่งชมกันนะครับ ส่วนตัวเลขเพิ่นก็เขียนมาให้นะครับ มี5มี2มี3นะครับ ประกบกันเอานะครับเด้อซื้อ ขึ้นซื้อลงนะครับเป็นเพียงนะครับแนวทางนะครับ ทางช่องบุญทันตากะได้มานำเสนอพี่น้อง FC ได้เบิ่งชมกัน ครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทางช่องนะครับเรียกพระธุดงค์สายธุดงค์นะครับเพิ่นก็ได้มาสั่นเฮากะมาเบิ่งมาติดตามไป เพื่อเป็นแนวทางนะครับใกล้ๆโค้งสุดท้ายค่อยมาเบิ่งกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับเอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ